เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ แล้วคันนี้ผ่อนได้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ ก็ผ่อนกันได้ ผ่อนเพียงพันกว่าบาทเท่านั้นเอง Toyota Vios ปี สองพันหก นะครับโฉมไฟหยัก Minor Change แล้วนะครับ ผ่อนพันกว่าบาทครับ ผ่อนถูกกว่ามอไซค์อีกนะครับ ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนขับเที่ยวขับเดินทางไกลได้สบาย ตัวรถก็ยังสวยครับ รถสวยสภาพดีสีสันเดิมๆบางๆ ราคาเงินสดก็เพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง ถ้าไม่ต้องการใช้เงินก้อนก็ผ่อนกันเบาๆครับ ติดเครดิตก็ออกได้นะครับ ไม่ติดก็ออกได้ ผ่อนพันกว่าบาท สาม ปีนะครับ พันกว่าบาท สาม ปี ถูกกว่าผ่อนมอไซค์ด้วย ห้องเครื่องสะอาดเดิม คันหน้าบางๆ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ เลขเพจครบตรง ภายในเบาะหนังยังสวยครับ เกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แอร์หนาวครับ เย็นฉ่ำๆ วิทยุใช้ได้ ช่วงล่างแน่น ภาษีเต็ม เล่มชุดโอนครบแน่นอนครับ ท่านใดสนใจก็มาดูทดลองขับกันครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ